ลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใส ส่องแสงถึงดวงชะตา ช่วง สี่ เดือนแรก ความรักสดใสดี ควรใช้เวลาร่วมกันเยอะๆ เพื่อสะสมแต้มรัก ก่อนที่ดาวจะย้ายเข้าภพมรณะ ตอนนั้นถ้าแต้มรักไม่พอ อาจเกิดเหตุพลิกผันได้ คนโสดสนิท พบรักกับคนชอบทำงาน แรกๆดำเนินไปด้วยดี พอสนิทกันมากขึ้น จะเจอจุดที่ไม่เข้ากัน ต้องปรับจูนกันเยอะ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ถ้าใช่คู่ต้องได้สถานะในต้นปี ถ้าไม่ได้อาจมีคนใหม่มาแรง แซงคนเดิมไปแบบพลิกโผ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ถ้าดูแลกันดี กลางปี แม้มีเหตุให้ห่าง แต่รักยังมั่นคง แต่ถ้าดูแลกันไม่ดี กลางปีอาจเลิกฟ้าผ่าค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ทาโร่นะคะ เป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวค่ะ ถ้าสนใจจะดูดวงส่วนตัว ก็สามารถทักไลน์มานัดคิวกันได้ ไลน์ ไอ ดี ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ ไม่ว่าจะทำนายดวงส่วนตัวหรือว่าดวงโดยรวม เกดไม่ได้มีญาณหยั่งรู้นะคะ แต่เป็นการอ่านสถิติให้ฟังค่ะ ก็คือถ้าดวงดาวเดินแบบนี้ หรือว่ามีไพ่ใบนั้นใบนี้ขึ้น ตามสถิติแล้วเคยเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก็จะนำมาเล่าสู่กันฟัง ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆค่ะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน ทำอีกคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำครึ่งปีนะคะ จะเป็นภาพรวมกว้างๆตลอดระยะเวลา หก เดือน ว่ามีดาวดวงไหนส่งผลกับดวงชะตาคุณในภาพรวมบ้าง ส่วนรายละเอียดในแต่ละเดือนเนี่ยจะทำแยกเอาไว้ให้ต่างหากเป็นดวงประจำเดือนค่ะ ก็สามารถติดตามรับฟังรับชมกันได้นะคะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนนะคะ ชาวพิจิกลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าพิจิก ในช่วง สี่ เดือนแรกของปี ดาวพฤหัส ซึ่งเป็นดาวดี เป็นดาวที่มาจากภพเรือนปุตตะด้วย เป็นดาวสุประเคราะห์ใหญ่ เป็นดาวบุญ เป็นดาวความรักเกิดใหม่ เป็นดาวความรักสดใสดีหมดเลยเนี่ย สถิตอยู่ที่ภพเรือนความรัก ดังนั้นความรักดีงาม แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความหุนหันพลันแล่นนิดนึง เพราะว่ามีดาวมฤตยูสถิตอยู่ด้วย ก็เลยทำให้ตัวคุณเอง หรือคนรักคนคุยอาจจะใจร้อนได้ง่าย ส่วนคนโสดก็มีโอกาสทางด้านความรักเข้ามาอยู่เนืองๆ จากการที่ดาวความรักเกิดใหม่มาอยู่ตรงนี้ อาจจะพบรักกับคนที่อายุน้อยกว่า หรือพบรักกับคนที่ชอบทำมาหากินก็ได้ ทางด้านดาวครอบครัวในช่วงสี่เดือนแรกก็สถิตอยู่ที่ภพเรือนที่ดี มีเกณฑ์ในเรื่องของการมีบุตร หรือว่าอาจจะมีสัตว์เลี้ยงเพิ่มเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ในครอบครัว เรียกได้ว่า สี่ เดือนแรกของปีเนี่ยเป็นช่วงเวลาดีๆที่คุณควรจะต้องสะสมแต้มบุญแต้มรักเอาไว้ เพราะว่าพอดาวพฤหัสย้ายในช่วงเดือนพฤษภาคม อาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ถ้าแต้มบุญไม่พอแต้มรักไม่พออาจจะเกิดเรื่องของความพลิกโผพลิกผัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสี่เดือนแรกเนี่ยดาวพฤหัสท่านกำกับดาวมฤตยูอยู่ ทำให้ดาวมฤตยูซึ่งแปลว่ากระทันหัน แปลว่าพลิกผันพลิกโผเนี่ยไม่ได้ก่อเหตุอะไรมากนัก แต่พอไม่มีดาวพฤหัสกำกับเอาไว้ เหลือแต่ดาวมฤตยูโดดๆ ก็สามารถที่จะเกิดเหตุไม่คาดฝันได้ ไม่ว่าจะเป็นเลิกไม่คาดฝัน หรืออาจจะมีได้แฟนใหม่ไม่คาดฝันก็ได้เหมือนกัน ก็แล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคนด้วย แล้วแต่บริบทชีวิตของแต่ละคนด้วย ในช่วงเดือนพฤษภาคมค่ะ จะมีดาวใหญ่ย้ายถึง สาม ดวงด้วยกัน ซึ่งมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้น สี่ เดือนแรกเนี่ยสบายใจได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร คนโสดก็มีโอกาสที่จะพบรัก คนที่มีคนรักคนคุยก็มีโอกาสที่จะพัฒนา ก็ควรที่จะเร่งพัฒนานะคะ ถ้าต้องการจะมีลูกขยับขยายอะไรนะ ต่อเติมบ้านช่องอะไรที่ต้องทำร่วมกับคนรัก ทำธุรกิจการงานอะไรที่ต้องทำร่วมกับคนรักเนี่ยทำได้เลย หรือถ้าเป็นแค่คนคุยเนี่ยก็เร่งรีบพัฒนาซะ ควรที่จะเปลี่ยนจากคนไร้สถานะเป็นคนมีสถานะได้แล้วก่อนช่วงเดือนพฤษภาคม คนโสดนะคะ การพัฒนาความรักในช่วง สี่ เดือนแรกของปีจะ smooth จะราบรื่นดีแต่พอดาวขยับย้ายเริ่มต้นที่ดาวพระราหูนะคะ ซึ่งเป็นดาวครอบครัวจะย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุม ซึ่งเป็นภพเรือนพันธุ อันนี้ยังถือว่าดี ยังถือว่ามันมีความมั่นคงในชีวิตรักชีวิตคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้ว แต่บางทีมันอาจจะมั่นคงแค่ภายนอก แต่ภายในแตกร้าวได้ ต้องระมัดระวังเรื่องความหัวเสียหัวร้อนเอาไว้ เนื่องจากว่าดาวพฤหัสก็จะย้ายออกจากภพเรือนความรักในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พอดาวพฤหัสย้ายออกปั๊บเนี่ยมีดาวมฤตยูอยู่ดวงเดียวเนี่ยก็ทำให้ความรักเนี่ยจากที่มันดีๆมาเนี่ยมันก็มีเกณฑ์ที่จะขัดอกขัดใจ หรือมีเกณฑ์ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะต้องเดินทางไกลทำให้ต้องห่างกันโดยปริยาย หรืออาจจะมีหน้าที่การงานอะไรที่ยุ่งวุ่นวายจนทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้แก่กัน มันก็แล้วแต่เหตุผลของแต่ละคู่ไปนะคะ แต่มันมีเหตุให้ต้องห่าง ถ้าเกิดว่าคุณสะสมแต้มบุญ แต้มรักเอาไว้ดีพอในช่วงสี่เดือนแรกของปีหรือก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณพยายามที่จะทำให้ความรักมันมั่นคง มีแต่สิ่งดีๆให้แก่กัน มันก็เป็นพลังใจ มันก็ทำให้ความรักมันมั่นคง ถึงแม้ว่าในช่วงที่ดาวขยับย้าย แล้วมันเกิดเหตุที่จะต้องห่างกันเนี่ย มันก็ยังมีความอุ่นใจว่าเราอะมั่นคงต่อกันดี เรามีความรักที่ดีต่อกัน และเราก็มีอะไรที่ทำให้เราคิดถึงในช่วงวันที่เราดีๆ ในช่วงวันที่เราได้พบได้เจอกันบ่อยๆ ในช่วงวันที่เราได้ทำกิจกรรมอะไรร่วมกันเดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน ช่วงวันเหล่านั้นเนี่ยก็เอามาเป็นน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจในช่วงกลางๆปีที่อาจจะมีเหตุให้ไม่ค่อยได้เจอกัน แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้สะสมพลังรักพลังบุญอะไรกันไว้เลย ในช่วงที่ดาวเดินดีก็ไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่กัน คืออาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่า เนื่องจากว่าชีวิตไป enjoy ด้านอื่นมากกว่าจนละเลยคนรักไปก็คือไม่ได้สะสมแต้มรักอ่ะพอถึงเวลามีปัญหามันไม่มีอะไรมาหล่อเลี้ยงหัวจิตหัวใจ ในช่วงเวลาที่ดาวเดินดีก็ไม่พยายามที่จะทำให้ความรักเนี่ยมันมั่นอกมั่นใจในกันและกันพอดาวเดินเสียพอต้องห่างเนี่ยมันก็ก่อเกิดปัญหาบางทีอาจจะเลิกฟ้าผ่าไม่คาดฝันแต่เป็นการเลิกที่มันยืดเยื้อสำหรับคนที่เป็นครอบครัวกันแล้วเนื่องจากว่าดาวครอบครัวเป็นเกษตรแปลว่าเหนียวแน่นก็คืออาจจะไม่ถึงขั้นเลิกแบบเซ็นทะเบียนหย่าแต่ก็อาจจะอยู่ๆก็แยกกันอยู่อยู่ๆก็หุนหันพลันแล่นออกจากบ้านไปอะไรแบบนี้โดยที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยให้มันชัดเจนให้มันเคลียร์ซึ่งก็อาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ก็ต้องระมัดระวังแต่ถ้าเกิดว่าคุณมั่นใจว่าคุณสะสมแต้มรักกันมามากพอก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรส่วนคนที่เป็นคนคุยแต่ว่าไร้สถานะถ้าเกิดว่าคุณได้สถานะในช่วงก่อนที่ดาวพฤหัสจะย้ายออกเนี่ยก็คิดว่าไม่มีปัญหาอะไรก็ประคองประคองกันไปในช่วงที่ดาวพฤหัสไม่ได้ช่วยก็ระมัดระวังเรื่องความหัวเสียหัวร้อนหุนหันพลันแล่นแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้สถานะในก่อนที่ดาวพฤหัสย้ายพอดาวพฤหัสย้ายออกมีโอกาสจะมีคนใหม่เข้ามาแล้วมาแรงแซงคนเดิมด้วยไม่ว่าจะเข้ามาทางคุณหรือเข้ามาทางเขามันก็พลิกผันพลิกโผได้แต่คำว่ามาแรงแซงคนเดิมไม่ได้แปลว่าจะสามารถเร่งรีบพัฒนาความรักได้ทันทีแต่ถ้าเกิดมาเข้ามาทางฝั่งคุณคุณอาจจะรู้สึกว่าอู้คนใหม่เนี่ยมันสดใสกว่าเราหันไปหาคนใหม่ดีกว่าแล้วทีแรกเราก็นึกว่าเออเขาสดใสเขาจะพัฒนากับเราอย่างจริงจังที่ไหนได้พอไปเจอจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้เอาเราจริงหรือสถานการณ์กลับกันก็อาจจะมีคนที่เข้ามาทางฝั่งคนคุยของเราซึ่งเขาอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหคนนั้นมาแรงเลยคนใหม่สดใสกว่าผละจากเราไปดีกว่าแล้วก็ไปคุยกับคนใหม่มันก็เป็นความพลิกผันพลิกโผในด้านจิตใจเราเราก็คิดว่าเออคนนี้แหละเดี๋ยวมันก็ต้องได้พัฒนาเพราะว่ามันดีมาในช่วงต้นปีแต่ว่าไม่ได้กระชับความสัมพันธ์สักทีอยู่ดีๆกลายเป็นว่าแต่อยู่เอาไปกินเฉยเลยก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยสำหรับคนโสดสนิทนะคะควรที่จะพบรักกับคนที่ชอบทำมาหากินหรือว่าคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยในช่วงสี่เดือนแรกของปีแล้วก็การสานสัมพันธ์ไปได้เรื่อยๆแต่พอดาวขยับย้ายในช่วงกลางๆปีเนี่ยเราจะพบเจอว่ามันมีอะไรที่มันไม่เข้ากันมันมีนิสัยอะไรบางอย่างที่มันไม่เข้ากันแต่ถ้าเกิดว่าสี่เดือนแรกของปีดำเนินมาดีๆเนี่ยมันจะมีใจที่รู้สึกว่าอยากจะปรับจูนเข้าหากันแต่ถ้าเกิดว่าสี่เดือนแรกเนี่ยดำเนินมาก็คือเป็นการพบรักที่กระท่อนกระแท่นจะสานสัมพันธ์กันทีก็ดูว่ายากก็แปลว่ามันเป็นสัญญาณที่ไม่ดีมาตั้งแต่ต้นและพอช่วงเวลาที่ดาวมันขยับย้ายไปสู่จุดไม่ดีเนี่ยมันจะยิ่งขรุขระมากขึ้นค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะเริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลยไพ่ประจำตัวของคุณได้ไพ่ของคนที่ได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆอาจจะได้มีงานใหม่ๆได้มีกิจกรรมอะไรใหม่ๆแล้วเป็นผลให้ไปเจอกับคนใหม่ๆแล้วก่อเกิดเป็นความรัก คนที่มาในตำแหน่งของคนรักเนี่ยได้ไพ่ของคนทำงาน ดังนั้นคนนี้ชอบทำมาหากินขยันขันแข็งดี แล้วก็คุยกันเรื่องงานกับคุณเนี่ยเอออหอหมกดี หรืออาจจะเป็นนักกิจกรรม อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้ แต่คุณมีกิจกรรมอะไรใหม่ๆให้ได้ทำแล้วไปเจอเจอกับเขาในกิจกรรมนั้นๆ แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันดี ทีแรกเนี่ยดูดีไปหมดเลยนะคะ การสานสัมพันธ์ในช่วงสี่เดือนแรกของปีดูว่าจะไปได้เรื่อยๆ มีแต่ความสดใสโลกเป็นสีชมพู ช่วงเวลานี้เนี่ยต้องเก็บคะแนนรักเก็บแต้มรักเอาไว้เยอะๆเลย เรียนรู้กันให้เยอะๆ เพราะพอดาวขยับย้ายในช่วงกลางๆปีเนี่ยมันจะเริ่มเห็นและนิสัยอะไรบางอย่างที่ทีแรกเนี่ยเก็บเก็บเอาไว้ หรือก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะปิดบังนิสัยนั้นหรอก แต่ว่ามันยังไม่มีโอกาสให้ได้เห็น แต่พอเรียนรู้กันมากขึ้น รู้จักกันมากขึ้น มันก็จะเจอนิสัยอะไรบางอย่าง ซึ่งตรงนี้ไม่ต้องตกอกตกใจนะคะ ทุกคนมีนิสัยไม่ดี หรืออาจจะไม่เชิงนิสัยไม่ดี แต่เป็นนิสัยที่มันไม่เข้ากันน่ะ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้แปลว่ามีใครที่นิสัยไม่ดี หรือมีใครผิดก็ได้นะคะ แต่ว่ามันต้องมีการปรับจูนกัน พอในช่วงกลางๆปีจะเจอไพ่ห้าดาบและก็คือดาวพฤหัสไม่ได้ช่วยและ มันก็จะเริ่มเห็นนิสัยเหล่านั้นที่มันไม่เข้ากัน ไพ่นี้เนี่ยเป็นไพ่ของการขัดแย้งกัน เป็นไพ่ของการท้าทายการขิงก็ราคาก็แรงไม่ค่อยยอมกันเลย ดังนั้นก็มีโอกาสเหมือนกันที่พอเราเห็นนิสัยอะไรบางอย่างในตัวเขาที่เราไม่ชอบเราอยากให้เขาปรับปรุง เขาแทนที่จะปรับปรุงกลับพูดกลับมาว่ามันก็มีนิสัยของเราที่เขาไม่ชอบเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้มันก็เลยทำให้ใช้เวลาในการปรับจูนยากหน่อยก็ต้องค่อยๆประคองกันไป ถ้าเกิดว่าคุณสะสมแต้มรักเอาไว้ดำเนินมาดีในช่วงสี่เดือนแรก เชื่อว่าถึงแม้ว่าดาวจะขยับย้ายแล้ว คุณทั้งคู่ก็ยังมีโอกาสที่จะไปต่อกันได้ แต่ต้องใช้เวลาในการที่จะปรับจูนกันเยอะหน่อยค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ ไพ่ประจำตัวคุณก็ดี ไพ่ประจำตัวเขาก็ดี ดังนั้นในช่วงสี่เดือนแรกเนี่ยมันดำเนินดีไปตามลักษณะของดวงดาวอยู่แล้ว มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ก็เร่งพัฒนาได้เลยนะคะ ถ้าพัฒนาความสัมพันธ์ได้ในช่วงกลางๆปี มันอาจจะมีบุคคลหรือกลุ่มคนที่สามที่ชอบเข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตรักชีวิตคู่ ก็ไม่เป็นไรค่อยๆจูงมือกัน ค่อยๆประคองกันผ่านไปได้ แต่ถ้าสี่เดือนแรกดาวมันเดินดี แต่ไม่มีการพัฒนาอะไรอันนี้เนี่ยอาจจะต้องยับยั้งชั่งใจแล้วว่าหรือคนนี้จะไม่ใช่คู่หรือจะมีเหตุการณ์พลิกผันพลิกโผ เพราะพอผ่านสี่เดือนแรกไปเมื่อดาวใหญ่ขยับย้ายเนี่ยมันดันเจอไพ่เดวิลมันดันเจอไพ่สามดาบ ก็แปลว่ามันมีเรื่องของบุคคลหรือกลุ่มคนที่สามที่เข้าแทรกแซงและความรักของคุณมันยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยเพราะยังไม่ได้สถานะ คือถ้าได้สถานะแล้วดูว่าคุณทั้งคู่จะมีแต้มรักมีแต้มบุญมากพอที่จะจูงมือกันแน่นพอถึงแม้ว่าจะมีบุคคลหรือกลุ่มคนที่สามพยายามแทรกแซงก็ตามแต่ถ้ายังไม่ได้สถานะเนี่ยแปลว่าความรักมันเปราะบาง ในช่วงที่ดาวเดินดีควรจะมีสถานะได้แล้วยังไม่มี ก็แปลว่าอาจจะไม่ใช่คู่กัน แล้วมันก็อาจจะมีคนใหม่ที่มาแรงกว่า อย่างที่บอกไปไม่ว่าจะเข้ามาทางฝั่งคุณหรือฝั่งเขา มันมีภาพไพ่ของการคุยซ้อน เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยก็อาจจะมีการที่คุยกับคนนี้แล้วก็มีคนใหม่เข้ามาก็ยังคุยกับคนใหม่ ซ้อนๆกันไปด้วยซึ่งก็ไม่ควรทำนะคะเพราะสุดท้ายแล้วมันไม่ดีทั้งหมดทั้งสิ้นแหละการคุยซ้อนเนี่ยถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามาในช่วงที่ดาวพฤหัสไม่ได้อยู่ในภพความรักและยังอยู่ในภพเรือนมรณะด้วยเนี่ยจะเป็นความรักที่เข้ามาถ้าเขาเป็นคนดีก็มีอุปสรรคปัญหาเยอะเผลอๆเขาเป็นคนไม่ดีเขาเข้ามาหลอกลวงเขาเป็นดั่งลักษณะเดวิลก็เป็นไปได้ก็คือมีคู่แล้วมีแฟนแล้วแต่เข้ามาหลอกลวงเราแต่ด้วยเหตุผลกลใดก็ตามเนี่ยมันทำให้เราไปหลงไหลได้ปลื้มเขามันพลิกผันพลิกโผก็ตรงนี้ไอ้ตรงที่ว่าเออเราดำเนินมาดีๆกับคนคุยแต่พอมันไม่พัฒนาพอดาวขยับย้ายปั๊บเนี่ยกลายเป็นว่าเราไปหลงไหลคนใหม่แล้วหรือสถานการณ์อาจจะกลับกันเราก็คิดว่าเออมันจะพัฒนาแต่เขาก็ไม่พัฒนาสักทีพอดาวขยับย้ายกลายเป็นว่าเขาไปหลงไหลคนใหม่แล้วเพราะฉะนั้นคุณดูจากตรงนี้ได้เลยเป็นเกณฑ์ตัดสินนะคะถ้าเกิดว่าคุณคุยกับเขาแล้วเร่งพัฒนาความสัมพันธ์ก่อนช่วงเดือนพฤษภาคมได้คนนี้ก็น่าจะเป็นคู่ที่ดีของคุณแต่ถ้าไม่ได้ก็คนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะจรจากกันไปในที่สุดค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะไพ่ประจำตัวคุณก็ดีนะคะไพ่ประจำตัวเขาก็ดีนะแต่เป็นไพ่ของการเดินทางทั้งคู่ไพ่ความสัมพันธ์ก็เป็นไพ่ของการเดินทางด้วยในช่วงสี่เดือนแรกของปีมีเกณฑ์ที่ได้เดินทางร่วมกันไม่ว่าจะไปท่องเที่ยวหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปทำงานแล้วหนีบอีกฝ่ายหนึ่งไปด้วยก็เป็นช่วงเวลาดีๆใช้เวลาดีๆร่วมกันซึ่งช่วงเวลานี้ต้องเก็บแต้มบุญแล้วก็หมั่นไปทำบุญร่วมกันบ่อยๆนะคะเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับช่วงเวลาที่ดาวมันเสียมันจะมีเรื่องให้ต้องจุกจิกรำคาญใจหรือมีเหตุให้ต้องห่างเช่นคุณอาจจะต้องถูกย้ายหรือเขาอาจจะถูกย้ายไปทำงานในที่ไกลๆหรือเปลี่ยนงานแล้วทำให้การงานเนี่ยมันเต็มไม้เต็มมือแน่นจนไม่ค่อยมีเวลาให้กับความรักหรือจะต้องทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งคู่ทำให้กลางๆปีจะไม่ค่อยได้เจอกันทีนี้ไพ่ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นไพ่ของนักเดินทางและเป็นไพ่อิสระด้วยเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเกิดว่าคุณทั้งคู่ดำเนินกันมาดีๆรักกันมาดีๆในช่วงกลางๆปีอาจจะมีการเดินทางทั้งคู่ทำให้ไม่ค่อยได้เจอกันก็ไม่เป็นไรเพราะมันมีแต้มรักที่สะสมเอาไว้มันก็น่าที่จะผันผ่านช่วงเวลาที่คิดถึงกันก็ยังสามารถติดต่อสื่อสารกันได้เสมอๆแต่ถ้าเกิดว่าดำเนินมาไม่ดีในช่วงที่ดาวขยับย้ายก็คือกลางๆปีเนี่ยไพ่ใบนี้เป็นไพ่คนโสดนะคะดังนั้นบางทีมีเกณฑ์เลิกฟ้าผ่าเหมือนกันนะเพราะว่าในช่วงที่ดาวเดินดีก็ความรักก็ไม่ดีเนี่ยอันนี้มันก็เริ่มต้องคิดแล้วมันมันไม่ใช่คู่หรือเปล่านะคะไพ่จบไพ่สรุปก็ยังเป็นไพ่ของการหุนหันพลันแล่นตามลักษณะที่ดาวมฤตยูอยู่ในภพความรักแล้วก็เล็งมาที่ลัคนาของคุณบางทีมีการขอเลิกขอหย่าแบบที่ไม่ได้ทันได้ไตร่ตรองไม่ได้ทันได้คิดมาก่อนแต่เอาจริงๆถ้าดูจากดวงดาวอ่ะคิดว่าไอ้เรื่องของการไปเซ็นใบหย่าหรือเลิกรากันจริงๆจังๆอ่ะคงจะไม่ถึงขั้นนั้นโดยเฉพาะคนที่เป็นครอบครัวกันแล้วเพราะดาวครอบครัวมันเป็นเกษตรแต่ว่าอาจจะออกแนวแยกกันอยู่ออกแนวไม่คุยกันออกแนวไหนๆก็ไม่ได้เจอกันอยู่แล้วเพราะว่าจะต้องอยู่ไกลกันทำงานกันคนละที่ก็ทำเป็นหายๆกันไปเลยโดยที่อาจจะยังติดทะเบียนสมรสอยู่ก็ได้ยังไม่ได้ไปเซ็นใบหย่าให้ชัดเจนก็ได้ค่ะ
ฝาก YouTube อีกช่องหนึ่งของเกดไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจค่ะ เป็นช่องนิยายเสียง และมีเรื่องราวสาระบันเทิงมาฝากมากมายค่ะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักแต่งนิยายด้วยใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์หนึ่งเรื่องนะคะ คือเรื่องปลายฤทัย แล้วก็มีนิยายในรูปแบบของ อีบุ๊ก อีกหลายเรื่อง วางขายอยู่ในเว็บเมป อีบุ๊ก ค่ะ สนใจสามารถไปหาซื้อกันได้นะคะ ลิงก์ของช่องกอใจและลิงก์ของเว็บเมป อีบุ๊ก เก็บแปะเอาไว้ให้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ